สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชม อนุรักษ์สามชิ้นอยู่ข้างหน้านู้นนะคะ จะเป็นอะไรนั้นตามมาดูด้วยกันนะคะ
แถวนี้จะเป็นอของเก่าโบราณ เป็นมิวเซียมนิดนึง ก็ไม่มีใครนะคะ ตอนนี้ก็ เขาให้แค่ บางครั้งก็อาจจะมาประชุมอะไรประมาณ สัญลักษณ์ของที่นี่ มิวเซียมเก่าๆนะ แล้วก็ ชอบตามมาดูพวกเนี้ยมันสวยดี แต่ว่าไม่มีใคร เก่าๆแบบนี้แหละค่ะ แต่ตัดหาให้เจอกับกางเกงนะ นี่เกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ มันจะเป็นเก่าๆ เขาเก็บไว้ ข้างบนนู้น ของเก่า The Ferry ที่แต่ละจุดเขาก็เขียนเขียนประวัติของเขาทิ้งไว้ให้นะโอ้ย ดูแล้วน่าชื่นใจ ไม่ว่ากี่ปีกี่ชาติผ่านไปรู้สึกยังได้ดู รุ่นต่อรุ่น เก่ง
Van uh, oude fabrieken zo, van schroot, uh, van afval.
ไอเดียอย่างคนแก่ๆสมัยก่อนที่เขาเขาทิ้งไว้ให้นี่แบบ น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็เห็นไหมทุกที่มีจุดๆอะไรเขาก็จะเขียน บอกทิ้งไว้ให้ น่าปลื้มมากเลยเนาะ กลิ่นอะไรทำไมมัน เหมือนดอกไม้แต่ไม่มี ต้นไม้ไม่มีดอกไม้อะไรเลยแต่ว่าได้ได้กลิ่นดอกไม้ แถวนี้ก็สวยมาก สัญลักษณ์อยู่ข้างหน้านู้นหนึ่งชิ้นนะคะ ได้เจอแล้วนะคะนี่สัญลักษณ์ Oh, who is the market meneer?
Dat is een brug tussen twee verschillende werelden en zo kunnen we met elkaar in contact komen.
อ๋อ
Maar als je aan het wandelen zit, moet je er ook gewoon op zitten voor de rust is je
<laughs> Tof te zitten misschien. Ik kan ook mee zitten, ze kom.
Ook niet zo heel gemakkelijk. <laughs>
<laughs> Ik kom mee zitten. ผู้ชายคนนี้ทำคนทำก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะ คน คนเบลเยียม คนที่ทำคนนี้ก็คือ เบลเยียมนะคะ
Ah,
De broek nog นะเห็นสิ
oh, nog.
หน้ากากแล้วก็กางเกง ครบแล้วนะคะสัญลักษณ์อนุสรณ์ของ เมืองสาสามเมืองนี่นะคะสามเมืองนี้ <laughs> Ja, andere kant, ook andere kant. Ook ภูเขาลูกนี้สวยมาก เจอแล้วค่ะ กางเกง ข้างหน้านู้นนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆนะคะ คนทำนี่ก็จะเป็นชาวเยอรมัน เนี่ยครับ เป็นกางเกงออกแบบของเขาไว้นะคะ อนุสรณ์ของที่นี่สวยมาก อนุสรณ์สัญลักษณ์ของที่นี่เนาะ ข้างหน้านู้น ข้างหน้านู้นก็มีนะคะ
กางเกงนี่ก็ทำมาได้สิบห้าปีแล้วนะคะ เขาออกแบบสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ เก้าอี้นั่งชมวิวนะคะ ดูข้างหน้านู้นไปนะคะ มันจะมีแม่น้ำปิง แล้วก็มีภูเขา แล้วก็ทุ่งนาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มีวัวมีอะไร แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ไม่มีนะคะ เขายังไม่มา ไม่มาปล่อยเนาะนะ เขาธรรมชาตินะ เขาทำไว้ให้ธรรมชาติให้คนอื่นมาเดินชม แล้วก็มานั่งพักดูวิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่ารักดี ก็อันนี้มันจะเป็นไม้นะ ก็มี เดี๋ยวก็จะเดินเข้า เข้าไปข้างหน้านู้นนะคะ ยังไม่ได้เห็นหน้ากากมันเป็นยังไงนะคะ อยู่ข้างหน้านู้นนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะ เดี๋ยวจะตามไปดูนะคะ บ้านข้างหน้านู้นก็จะมีบ้านไม้หลังนึง แล้วก็เป็นบ้านธรรมดาแบบซีเมนต์ มีแค่สองบ้านจุดนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ข้างหน้านู้นแน่เลยนะคะ
สวยมากเลยมาก แม่น้ำแถวนี้ อันนี้ก็สะพานข้าม จะได้เจอหน้ากากสุดท้ายแล้วนะคะ ตื่นเต้นจังเลย ใกล้จะไปถึงแล้วนะคะ ก็มีชิ้นสุดท้ายที่พวกเราต้องตามหามาตั้งนานนะคะ หลายรอบ ตอนนี้ก็ได้ ได้เห็นหมดแล้วนะคะ เพราะว่าแถวนี้สวยมาก ได้เจอแทบจะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยว
สวยมาก
ตักไปดูนะคะข้างหน้านู้น
มาร์ตินดิอันนี้คือพวกเราตามหานะคะ เจอแล้วค่ะ คือชิ้นสุดท้ายนะคะ รวบรวมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เต็มได้มาหมดแล้วได้เจอหมดแล้วค่ะ
ได้เห็นแล้วนะคะ ตอนนี้ ดีใจที่ได้เห็นนะ สวยมากจ้ะ ทำอนุสรณ์ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
Ja,
เก้าคนนะคะ โอ้โห เยี่ยมมาก ๆ เลยฝีมือ ฝีมือล้วนๆเลยนะคะ อันนี้ มาหมดแล้วนะ ได้เจอหมดแล้วเนาะ ได้เจอหมดแล้ว ตอนนี้ก็ตอนจบนะคะ ตอนจบ สุดท้ายเลยนะคะโน่นชีสุด สวยมากนะคะ เนี่ยก็ สัญลักษณ์อนุสรณ์ชิ้นสุดท้ายที่พวกเราตามหาเจอแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เจอหมดแล้วค่ะ โมลุน บ้านนี้สวยๆ มุมสวยมากโมลุน ขอบคุณทุกคนที่ตามมาดู คลิปของที่นี่นะคะ
พวกเราก็ รวบรวมอนุรักษ์ของที่นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายนะคะ